โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาช่วงนี้เนาะ จะเป็นมีพวก skin ฟรี แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีก เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมกันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง แต่เราต้องบอกก่อนนะว่าตอนแรกเราอัดไปรอบนึงแล้ว แล้วคลิปมันมีปัญหา เลยต้องมาอัดใหม่ก็เลยอาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ จุดประทัดเนาะรับ skin ใหม่ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะสำหรับอันนี้ก็ที่จริงก็มีคนเล่นหลายคนแล้วล่ะ แล้วทีนี้เราก็มาแลกกันได้นะจุดประทัด <laughs> อยากได้ skin ฟรีเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็โค้ดของเรานะ เดี๋ยวเราจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ฝากกันได้หรือจะแลกกันก็ได้นะ แต่ต้อง add เพื่อนกันก่อนปะเราต้องเป็นเพื่อนมาช่วยกันนะ ถึงจะได้ skin ที่อยากได้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ใครสนใจก็มาช่วยกันได้ แลกกันได้ใต้เมนต์ก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกมดีกว่า วันนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตกันบ้างสำหรับอันนี้ Warrior Pass 32 เนาะเราก็ทำคลิปรีวิวในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะสำหรับอันนี้เราว่า skin ก็ใช้ได้นะ ก็โอเคอยู่เราว่าโอเคใช้ได้เลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปแล้วกันสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะ <laughs> โอ้ยลิ้น สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะ เป็นวงแหวนเวทจอมเวทวงแหวนจอมเวทเพียง 10 คูปองเท่านั้น รุ่นรับ skin ของวีล่า เตียวเซียน คริกซี่ เดอะแฟต แล้วก็ลิเลียนาเนาะทั้งหมด 5 skin เล่น 1 ครั้งราคา 10 คูปอง พิเศษการันตีคาถาจอมเวท 1 ชิ้นทุกๆการสุ่ม 5 ครั้ง มาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์จอมเวทจำกัด 1 ครั้ง โดยราคาปกติมัน 50 คูปอง จะลดเหลือ 25 คูปอง ลดลงมาครึ่งนึงเลย ก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 3 กุมภาพันธ์ ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้ก็เข้าไปดูกันได้นะ เดี๋ยวเราจะรีวิว skin กิจกรรมนี้คนดู แล้วก็รีวิว skin ที่เรามี น่าจะมีเกือบทุก skin แล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะว่ามี skin ไหนบ้าง แต่ถ้าจำไม่ผิดมีทุก skin แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้ากิจกรรมกันนะ โอเคครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยเนาะหรือจะเข้ามาที่ร้านค้าไปที่ลอตเตอรี่แล้วก็วงแหวนอัญเชิญ พอคลิกเข้ามาเสร็จก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา โดยเราจะบอกว่าเราอะในตอนอัดคลิปครั้งแรกอะเราอะซื้อไว้แล้ว มันก็เลยมีคัมภีร์ค้างอยู่ข้างบน 5 คัมภีร์นะเขาจะบอกว่าถ้าจะซื้อเข้าไปที่แนะนำก็ได้นะแล้วก็มันจะมีตรงมุมขวาล่าง ก็ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาดูอัตราการออกกันนะ โดยอัตราการออกของกิจกรรมวงแหวนจอมเวท 3 กุมภาพันธ์ถึง 9 กุมภาพันธ์นะ เล่น 1 ครั้งราคา 10 คูปอง พิเศษการันตีคาถาจอมเวท 1 ชิ้น ในทุกๆการเล่น 5 ครั้ง skin ถาวรโอกาสออก 0.61% คาถาจอมเวทโอกาสออก 12.90% อีโมจิเอฟเฟกหรือชิ้นส่วนรูนอยู่ที่ 86.49% เดี๋ยวต่อไปจะไปดูกันนะว่าอัตราการออกมันจะออกง่ายไหม 12.9% เราไม่รู้มันออกง่ายไหม เดี๋ยวลองไปสุ่มดูแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปไปดูการแลกเปลี่ยนแล้วกันนะว่าต้องใช้คาถากี่อันถึงจะแลกเปลี่ยนได้ โอเคครับ ไปดูกัน ก็เดี๋ยวกดออกจากตรงนี้ก่อน มันจะอยู่ตรงกดแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ นี่ อันนี้เราต้องขอโทษด้วย คือแสดงว่าเรามีทุก skin แล้ว ก็ใครรู้อันไหนราคาเท่าไหร่ หรือใช้กี่คาถาจอมเวทก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ทั้งหมดอันนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูว่าในกิจกรรมนี้มีของรางวัลอะไรบ้างนอกจาก skin แล้วก็นอกจาก skin ที่เขาบอก 5 skin นี้ ของรางวัลหายากที่ได้จากในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมี skin ของวีล่า skin เตียวเซียน skin ลิเลน่า skin คิกซี่ แล้วก็ skin เดอะแฟตทั้งหมด 5 skin ไปเลย ก็เราบอกว่าเป็น skin ที่โอเคทั้ง 5 skin เลยนะ แล้วก็มีคาถาจอมเวท 1 ชิ้น 50 ชิ้น 5 ชิ้น 3 ชิ้น 2 ชิ้นเนาะ ก็เป็นคาถาจอมเวทไล่ลงมา แล้วของรางวัลที่โอกาสได้รับนอกจาก skin ทั้ง 5 ชิ้น คาถา 1 ชิ้นถึง 50 ชิ้น เราก็ยังมี rune 500 ถึง 750 rune เอฟเฟกต์1วัน แล้วก็อีโมจิ 1 วันนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ไปดูกันนะว่าแต่ละ skin หน้าตาเป็นไงบ้าง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
I'm through with games.
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
Don't worry, I won't bite.
ฉันเฉิดฉายทุกครั้งเมื่ออยู่ในแสงไฟ
Come on, I'll race you for it.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นทั้ง 5 skin ในกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเราด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มสุ่มครั้งที่ 1 กันเลยเนาะว่าจะได้คาถาเลยหรือเปล่านะ โอเค มาดูมันออกง่ายหรือออกยากจริงไหม หรือว่ามันการันตีตามที่มันบอกจริงหรือเปล่า ก็คิดว่าการันตีนะ ถ้าประกาศมาขนาดนี้ ไม่รู้ต้องกดดู โอเค เรามาลองดูกัน จะออกไหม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  ออกเถอะ ออกเถอะ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> ออกเป็นรูนเนาะ โอเค ไปครั้งที่ 2 กันเลย จะออกเป็นอะไรนะ ฮึบฮึบฮึบ นี่เนี่ยเป็นรูน <laughs> โอเค ครั้งต่อไปกัน ดูซิจะออกเป็นอะไร ชึบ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  แดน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  <laughs> เอฟเฟกต์สังหารเนาะ โอเค ไปต่อครั้งต่อไปกันเลยครับ ชึบชึบชึบ ฮึบ มาเฮือเป็นไร รูน โอ้ย แสดงว่าอันนี้มันครั้งที่ไหนครั้งที่ 4ป่ะ ถ้านับไม่ผิด ครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้ายแล้ว แสดงว่าครั้งนี้ต้องการันตีได้คาถาจอมเวท ชึบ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 ออกไหมออกไหม ออก แสดงว่าก็เป็นตามที่เขาบอกอะเนาะ ก็คือ เล่นทุกๆ 5 ครั้งได้ skin ออก 1 อัน ด้วยอัตราการออกเท่าไหร่นะ 12.90% ก็ค่อนข้างออกยากมั้งสำหรับเราที่ดูในการสุ่ม 5 ครั้งเนาะ แต่ก็ไม่รู้เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin ที่เรามีทั้งหมดนะ แต่ว่าบางอันมีการใส่ตกแต่งแล้วมันอาจจะแตกต่างจากอันเดิมไปบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะไม่ตรงขนาดนั้น แต่เราจะบอกว่าหลังจากนี้ รีวิวหลังจากนี้จะไม่มีเสียงพากย์ของเรานะ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเคครับ ไปดูกันเลย
I'm through with games. They can't handle this.
Dizzy? Don't move a muscle. Charmed, I see. You can't escape. This is gonna hurt. Don't you can't escape.
Ice and snow will cover this land. Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy. I see radiance! Chilling frost! I see radiance! Diamond dust! Oh! Diamond dust! Blizzard! Absolute Zero! Blizzard! Absolute Zero! Blizzard! สยายปีก ความสามารถแค่นี้ ยังไงก็ตามฉันไม่ทันหรอก ละสายตาจากฉันไม่ได้ละสิ เต้นไม่สวยหรอ ขอโทษนะ อย่าท้อสิ การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
Be there in a flash. Where in the Speed Force are we? Hey, over here. Get up to speed. I gotta run. How many fingers? One cyclone coming right up. Let's dial it up to 11. One cyclone coming right up.
Don't worry, I won't bite. Truly, we are all actors.
Fire! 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 Dance with me. For you.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ skin แต่ละ skin เราว่ามันก็สวยทุก skin เลย ของเราอาจจะมีตกแต่งไปแล้วบ้างนะ เราขอย้ำก่อนก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคครับ ก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลือก Open ID เท่านั้นนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย